คณะอนุกรรมการพิสูจน์สิทธิในที่ดินของรัฐจังหวัดหนองคาย ได้ร่วมกันพิจารณาการโอนงานภารกิจ หน้าที่ และอำนาจของคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐ มาเป็นของคณะอนุกรรมการพิสูจน์สิทธิในที่ดินของรัฐจังหวัดหนองคาย วันที่ 22 กันยายน 2564 เวลา 10 นาฬิกา ที่ห้องประชุมที่ทำการปกครองจังหวัดหนองคาย ศาลากลางจังหวัดหนองคายชั้น 4 นายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิสูจน์สิทธิในที่ดินของรัฐจังหวัดหนองคาย สืบเนื่องจากคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ในคราวประชุมครั้งที่ 1/2564 เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2564 ได้มีมติเห็นชอบให้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการพิสูจน์สิทธิในที่ดินของรัฐจังหวัด โดยให้โอนงานภารกิจ หน้าที่และอำนาจของคณะอนุกรรมการการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐ ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐ พุทธศักราช 2545 มาเป็นของคณะอนุกรรมการพิสูจน์สิทธิในที่ดินของรัฐจังหวัด ซึ่งการประชุมในครั้งนี้คณะอนุกรรมการได้ร่วมกันพิจารณาการโอนงานภารกิจหน้าที่และอำนาจของคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐ มาเป็นของคณะอนุกรรมการพิสูจน์สิทธิในที่ดินของรัฐจังหวัดหนองคายจำนวน 4 เรื่องคือ การแก้ไขปัญหาบุกรุกที่ดินของรัฐ ที่สาธารณประโยชน์ดอนเบี้ยและดอนช้างเผือก อำเภอเมืองหนองคาย การแก้ไขปัญหาบุกรุกที่ดินของรัฐ ที่สาธารณประโยชน์คำโป้งเป้ง อำเภอเมืองหนองคาย การแก้ไขปัญหาบุกรุกที่ดินของรัฐ ที่สาธารณประโยชน์โคกหนองผักแว่น อำเภอท่าบ่อ และนายสวัสดิ์โคตรบรรเทา ขอออกโฉนดที่ดินเฉพาะรายจากหลักฐานสค1ในที่สาธารณประโยชน์โคกใหญ่ ซึ่งคณะอนุกรรมการเห็นชอบรับโอนภารกิจทั้งหมด และจะได้มีการประชุมคณะเลขา เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาบุกรุกที่ดินของรัฐ ที่สาธารณประโยชน์คำโป้งเป้ง ที่มีปัญหามานานกันอีกครั้ง ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย กรมประชาสัมพันธ์